ทุกๆปี Cofact เราก็จะมีกิจกรรมร่วมกัน เรียกว่า Cofact Sharing Day เหมือนกับระดมทุนไปบริจาคมูลนิธิหรือองค์กรที่ทำงานเพื่อสังคมอะอย่างปีที่ผ่านมาเราก็ไปบ้านพักฉุกเฉินที่ดอนเมืองไปมูลนิธิกระจกเงาค่ะ ปีนี้เราก็คิดว่าเราอยากจะไปทำงานร่วมกับเทใจ เพราะจริงๆรู้จักกับเอด้ามาพักหนึ่งแล้ว แล้วก็ชื่นชมเขาในฐานะเป็นคนรุ่นใหม่เก่ง แล้วก็มีแนวคิดในการที่จะส่งเสริมพื้นที่การแบ่งปันให้คนในสังคม โดยใช้แพลตฟอร์มออนไลน์ แนวคิดของ Cofact คือรณรงค์เรื่องอย่าเพิ่งเชื่ออย่าเพิ่งแชร์อย่าเพิ่งโอน แต่เรื่องที่มันสำคัญจำเป็นถ้ามันจะต้องโอนก็ต้องโอน เช่นการบริจาคการทำบุญ แล้วก่อนเราจะโอนเนี่ยเราจะคัดกรองยังไง เราจะตรวจสอบยังไง เทใจก็เลยมาตอบโจทย์ตรงนี้ค่ะ ก็คือเป็นคล้ายๆเป็นหน่วยงานกลางที่ช่วยคัดกรอง ตรวจสอบคัดสรรองค์กรที่เราจะสามารถโอนเงินบริจาคได้อย่างสบายใจ
สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้นะคะ Cofact Live Talk เราสัญจรจะมาคุยกับ CEO ของ เทใจ .com
ตอนที่เราเริ่ม 12 ปีที่แล้วเนี่ยเราเห็น gap ในสังคมก็คือว่าหลาย ๆ คนที่อยากจะทำอะไรดี ๆ เข้าไม่ถึงแหล่งเงินทุนหรือว่าเงินบริจาคอีก gap หนึ่งจริงๆเอดาก็เป็นหนึ่งในคนนั้นที่อาจจะมีส่วนร่วมของการทำให้สังคมดีขึ้น แต่ว่าไม่ได้มีเวลามาทำตรงนั้น เราก็เลยอยากจะสร้างเครื่องมือที่จะเอื้อให้กับ 2 ปัญหานี้สร้างโอกาสให้กับโครงการดีๆ มีพื้นที่ในการที่จะมาระดมเงินจากคนทั่วไป และในขณะเดียวกันก็ต้องการให้ผู้บริจาคเองให้เงินบริจาคเนี่ยไปทำงานในการสร้างการเปลี่ยนแปลงสังคมให้กับเราเนี่ยมาเจอพื้นที่ในโครงการดีๆนะคะก็เลยสร้างออกมาเป็นพื้นที่เทใจ ความตื่นตัวในการสนับสนุนแล้วก็การลงมือทำของเรื่องสิ่งแวดล้อมก็จะมีมากขึ้น เราเองก็ได้รับผลกระทบโดยตรงนะคะจากการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศ มันไม่ใช่เรื่องของคนอื่นจริงๆมันเป็นเรื่องและเป็นปัญหาของเราเอง อยากจะทำบุญแบบเห็นผลชาตินี้นะคะนั่นก็เลยสนใจว่าจริงๆการบริจาคมันไม่ใช่แค่เครื่องมือสำหรับสร้างบุญชาติหน้ามันเป็นเครื่องมือในการเปลี่ยนแปลงสังคมในชาตินี้ได้ก็เลยแบบสนุกสนานมากกับการคิดมากเลยว่าเงินบริจาคของตัวเองจะไปที่ไหนและสร้างผลลัพธ์การเปลี่ยนแปลงยังไงเป็นเครื่องมือตรงกลางที่จะเอื้อให้เกิด Active Citizen เยอะๆทั้งฝั่งคนทำแล้วก็คนสนับสนุนนะคะ
ทุกวันนี้ก็คือมันมีข้อมูลข่าวสารในออนไลน์มากมาย มีเพจขอบริจาค มีการขอช่วยเหลือ บางครั้งเราก็ไม่รู้ว่าที่มาที่ไปเป็นยังไง เขาทำงานจริงหรือเปล่า เทใจเป็นตัวอย่างที่ดีอะในการเป็นช่องทางแพลตฟอร์มเพื่อสังคม เพราะว่ามันมีระบบของการตรวจสอบติดตามโปร่งใสที่เราไว้ใจได้อะในการที่เราอยากจะบริจาค